กันนะครับผม ข้าวก็นะอาทิตย์หน้าก็พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วครับผม แต่รถยังขยับไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ ข้าวพร้อมเกี่ยว แต่คนก็พร้อม แต่รถไม่พร้อมครับผมมาดูรถเกี่ยวข้าวอิเซกินะครับผม เป็นรุ่นที่การซ่อมบำรุงนะครับ ถูกมากที่สุดในโลกแล้วครับ สกีนะครับ อันนี้นะครับติดมากับรถ มาพร้อมรถนะครับ รถคันนี้ 5 ปีแล้วครับ รถเกี่ยวข้าวอิเซกิสกี 5 ปีนะครับ ยังใช้ตัวเดิมครับผมแต่นะครับ จุดเด่นของอิเซกินะครับ ก็คือสามารถที่จะนำแผ่นเหล็กนะครับ มาเชื่อมเสริมนะครับ ปีนี้ใช้ไปนะครับ หมดนะครับ ปีหน้าเอามาเชื่อมเสริมอีกนะครับ ใช้ลงไปครับผม อีก 50 ปีก็ยังใช้ตัวเดิมครับ แบบนี้ซ่อมได้นะครับนะครับ อันนี้ก็ใบปัดข้าวครับ ใบปัดข้าวนะครับ ก็มันสึกก็เอาใบมีด เอาโรตารี่นะครับ มาเชื่อมนะครับ เพราะว่าเหล็กมันจะแข็งนะครับ ใช้ไปครับผม ประหยัดประหยัดแต่คุณภาพเน้นๆนะครับ รถเกี่ยวข้าวอิเซกินะครับ ด้านหน้านะครับกว้างนะครับ 2 เมตรนะครับ กว้าง 2 เมตร เอาไปเกี่ยวข้าวตัวเองนะครับผมไม่เน้นรับจ้าง แต่ถ้ามีคนจ้างก็ไปนะครับ คอใหญ่นะครับ คอนะครับ อันนี้ไม่ใช่ใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่สั้นนะครับ สั้นดีนะครับ เพราะว่าเวลาข้าวเข้ามาครับผม คอใหญ่ๆนะครับ ข้าวเข้ามาเยอะๆเข้าไปได้เร็วนะครับผม แป๊บเดียวเข้าตู้นวดครับ ถ้ามันยาวนะครับ มันก็ช้านะครับ สายพานก็จะหย่อนนะครับ โซ่ก็จะหย่อนนะครับ อันนี้สั้นๆนะครับ ใหญ่สั้นนะครับผม ระบบวาล์วนะครับ 6 ปีนะครับ สบายๆครับ ตอนนี้สายไฮดรอลิก จุดข้อต่อกำลังมีน้ำมันซึมๆนะครับ ก็ถอดออกนะครับ ไปให้เขาอัดให้นะครับ ร้านอัดสายทั่วไปนะครับผม 300-400 บาทนะครับ สายพานนะครับร่อง B นะครับ เส้นละ 150 เส้นละ 200-300 ครับซื้อไปครับผม ตู้นวดนะครับผม ตู้นวดยาวนะครับผม เวลานวดข้าวข้าวสะอาดนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับ นวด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 เหลือแต่ฟางครับ ถ้ามันสั้นเกินไปนะครับ ถ้าตู้นวดสั้นมันจะข้าวออกตูดนะครับ ต้องตู้นวดยาวนะครับ ลิขสิทธิ์ของอิเซกิเท่านั้นนะครับ ตู้นวดขนาดยาวครับ ช่วงล่างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับ เปลี่ยนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนลูกปืนนะครับ ชุดเกียร์ต่างๆ เปลี่ยนน้ำมันนะ น้ำมันก็ดำจริงครับผม เปลี่ยนปีละครั้ง จริงๆ เปลี่ยนปีละ2 ครั้งก็ดีครับ แต่เราเปลี่ยนปีละครั้งพอครับ เปลืองตังค์ครับ ตู้นวดนะครับ ถังน้ำมัน 90 ลิตรนะครับ วันหนึ่งไม่หมดครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เป็นเครื่องอิเซกินะครับ ประหยัดน้ำมันแท้ๆนะครับ เครื่องอิเซกิคุณภาพเน้นๆ ช่วงล่างก็สุดยอดครับผม ไม่ค่อยได้ ซ่อมบำรุงเท่าไหร่ครับ โอ้ ตัวเดินนี่แบบว่า เดิมๆโรงงานครับผม 5 ปีไม่มีปัญหาครับผมคายาบ้านะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อตัวเดิน เครื่องอีเซกิ 80 แรงครับ ปากเกี่ยว 2 เมตรครับ ช่วงล่างนะครับ ดูครับผม ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่ 80 แรงครับ คันนี้ ถังเก็บข้าวนะครับ อยู่ที่ 800 กิโลนะครับผม พอดีพอดี 800 กิโลครับ ท่อส่งข้าวนี่ขึ้น 10 ล้อได้ครับผม ส่งขึ้น 10 ล้อได้สบายครับผม ท่อส่งข้าว 2.4 เมตรนะครับ ไม่ใช่ 4.7 เมตรนะครับผม ตัวนี้ 2.4 นะครับ ความอยู่สูง ตัวส่งนะครับ 4.7 เมตรครับผม ตู้นวดขนาดยาว ถังน้ำมัน 90 ลิตร ตีนตะขาบนะครับ ใช้ทั่วไปครับผม ตามท้องตลาดครับ เส้นละ 12,000 15,000 นะครับ เส้นนี้ก็ประมาณ 15,000 ครับผม ของใหม่นะครับ สบายๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ ถือว่าดีเยี่ยมครับผม ตีนตะขาบตัวนี้นะครับ ใช้มานะครับ 3 ปีแล้วครับผม ก็ปีนี้ก็ใช้ต่อปีที่ 4 นะครับ เป็นรุ่นที่ประหยัดตีนนะครับ ประหยัดตีนตะขาบนะครับ แต่ลูกปืนไม่ค่อยประหยัดครับผม เพราะว่าเปลี่ยนทิ้งทุกปีครับ ลูกปืนดีๆ แต่เราก็เปลี่ยนทิ้งครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันแตกช่วงฤดูเก็บเกี่ยวครับ ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ลูกปืนนะครับ แต่สายพานนะครับ แทบไม่ได้เปลี่ยนครับ มีเส้นนี้เส้นเดียวนะครับผมนี่ เส้นนี้ต้องเปลี่ยนทุกปีครับนี่ เส้นละ 120 บาทครับผม เบอร์ SB 49นี่ครับ เปลี่ยนทุกปีครับ แต่เส้นอื่นไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมรถ อันนี้เส้นนี้นะครับ 5 ปีนะครับ พร้อมกับรถนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ โซ่ข้างคอก็ ดีจัด 5 ปีแล้วมันยังไม่เปลี่ยนเลย โซ่นี่ทำไมยังไม่เปลี่ยนเลย 5 ปีนี่ ปีนี้จะขาดนะครับ ถ้าขาดก็เปลี่ยนนะครับผม สนใจรถเกี่ยวข้าวอิเซกินะครับ คันนี้นะครับผม ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเกี่ยวนะครับ โอ้ยซ่อมยังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะซื้อจะซ่อมให้เรียบร้อยครับ 350,000ครับคันนี้ 350,000นะครับ เข้ามาลองขับดูครับ เข้ามาลองขับได้เลยครับผม มีอีกคันหนึ่งครับผม มีอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้ายังสนใจรถอีกคันหนึ่งนะครับ คันหนึ่งนะครับ ไม่มีปากเกี่ยวนะครับคันนี้ นะครับ ถอดทิ้งไว้นะครับ ถอดปากทิ้งไว้ คันนี้กำลังถอดล้างนะครับนี่เริ่มซ่อมแล้วครับท่านนี้ นะครับโต๊ะคัดแยกนะครับ เผื่อสนใจนะครับก็เข้ามาเอาได้ครับคันนี้ ถ้าเริ่มซ่อมแล้วนะครับ ก็จะ ขายนะครับ เหมือนเดิมครับผมคันนี้ ซ่อมเสร็จก็ราคาเดิมครับ350,000เลยครับผมครับคันนี้ พร้อมเกี่ยวเลยครับ รถแท็กเตอร์ครับคันนี้200,000ครับผมเข้ามาเอาได้ครับ เน้นจอดครับผมเอาไว้ลากรถเกี่ยวครับผม รถเกี่ยวข้าว อิเซกินะครับผม เน้นใช้งานนะครับ ไม่เน้นซ่อมครับ สนใจนะครับ 0945413586 นะครับผม โทรเข้ามาได้เลยครับผมรถเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้ลูกชายครับผม ลูกชายเอาไว้ยกของครับ เวลาซ่อมรถเกี่ยว ใช้คันนี้ยกนะครับไม่ขายครับคันนี้ ผานก็มีครับ ถอดคอออกมานะครับ มาตรวจดูนะครับเปลี่ยนลูกปืน โต๊ะคัดแยกนะครับตัวแบบนี้นะครับ เดิมๆโรงงานก็มีนะครับแต่นี้ดัดแปลงนะครับใช้ตะแกรงบน8หุ่นครับผม เอาลูกปืนนะครับผมลูกปืนเยอะมากครับ เยอะกว่าตลาดครับนี่ลูกปืนนะครับลูกปืนเก่าพวกนี้ ส่วนมากก็ใช้ของเนี่ยฮะ NTN นะครับ SKF นะครับ ของแท้อิสกินะครับต้องมีนะครับบาร์โค้ดนะครับ อันนี้ของแท้อิสกิต้องมีบาร์โค้ดถ้าเป็นลูกปืนนะครับผม อันนี้ก็ใช้ดีนะครับยี่ห้อไอของเยอรมันนี่ครับผมลูกปืน ยี่ห้ออะไร SWC นะครับนี่ใช้ดีมากครับตัวนี้แนะนำได้นะครับ ลูกปืนยี่ห้อที่ดีนะครับสำหรับผมนะครับใช้มาแล้ว เป็น 4-5 พันลูกแล้วครับผม นะครับยี่ห้อที่ดีนะครับ ยี่ห้อที่ดีนะครับก็คือ SKF นะครับ ให้เป็นนะครับ คะแนนนะครับเบอร์1ครับผมเบอร์2นะครับ เบอร์2ก็ นะครับนี่ครับ SWC นะครับเบอร์3ก็ NTN นะครับผมคะแนนนะครับ เบอร์4นะครับผม โคโยนี่เอาไว้สุดท้ายไหมนี่เอา เบอร์4นะครับเบอร์4อะไรนะเบอร์4นี่เนี่ยเบอร์4นะครับเนี่ย NSK กับโคโยเท่ากันเนาะ เดี๋ยวน้อยใจครับผม แท้ศูนย์นะครับถ้าเป็นแท้ยี่ห้อแท้ถ้าของแท้ศูนย์น่าจะเป็นโคโยนะครับแล้วก็ NSK ครับผมแต่ว่า ผมจะใช้ SKF NTN แล้วก็ SWC ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับชอบครับอาจจะดีกว่าศูนย์หรือว่าอะไรศูนย์ก็แล้วแต่จะคิดครับอันนี้ของจีนนะผมง่ายๆในพวกนี้เอาไว้ใช้ กับ จุดที่มันอยู่ด้านนอกนะครับ ตรงนี้ สนใจรถเกี่ยวข้าวนะครับ 0945413586 นะครับผมโทรเข้ามาได้ครับ ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามครับผม ขอบคุณนะครับ มีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เรื่องรถเกี่ยวอิเซกินะครับผม พอตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ